สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับอีกหนึ่งคลิปครับสำหรับวันนี้เป็นคลิปดีๆคลิปงามๆมากๆในวันนี้เพราะวันนี้เป็นวันส่งมอบรถของกับผมเองเลยนะฮะกับต้น Varit Nathong ครับ และวันนี้เราจะได้ทำความรู้จักกับลูกค้าเก่าของผมอีกหนึ่งท่าน และน้องชายของผมสุดหล่อเหมือนเดิมเลยนะฮะแนะนำกันเลยทั้งสองท่านเลยครับ คุณพ่อไพวันสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บแล้วก็น้องโบ๊ทครับสวัสดีครับ วันนี้มารับรถแล้วคุณพ่อ
ครับ
น้องโบ๊ทด้วยมารับรถแล้วเพราะคันนู้นก็เป็นคันเก่าที่พ่อออกรถไปก็มรดกตกทอดให้
ครับ
<laughs> น้องโบ๊ทนะฮะแล้วมารับรถคันนี้เป็นคันที่สองแล้วคุณพ่อรู้สึกไงฮะในการบริจากมารับรถในวันนี้กับเรา
ก็ติดใจที่ที่เซลล์
พี่ต้น
เอ่อพี่ต้นพี่ต้นเนี่ยเขามาติดต่อตอนแรกไม่รู้จักใคร
อ่าฮะ
ดุยๆมาเลย
อ่า
คันแรกเหรอ
ก็รู้ว่าภูมิพัฒนา ก็ก็เห็นว่าแถวนี้มีภูมิพัฒนาก็เลยเข้ามาก็เลยบอกมาเจอเจอเซลล์ปุ๊บเราก็โอเค
ครับ นะฮะ
ดูแลดีมาก
ขอบคุณครับจำผมจำได้ว่าครั้งแรกเลยก็ที่เจอกันคุยกันก็จองเลยใช่ไหม
ก็มาวันแรกก็เอาเลย
ใช่ครับ คือไม่ได้คิดว่าจะจองนะคือมาปุ๊บมาเจอเซลล์ปุ๊บโอเคเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ไหมเพราะวันนั้นก็คือตอนเย็นเหมือนกันนะเจอใช่ปะจำได้เพราะเรื่องราวดีๆแบบนี้ผมจำได้เสมอโดยเฉพาะคุณพ่อมีลูกชายหน้าตาดี
ครับครับ อันแน่
นะฮะอ่ะคุณพ่อก่อนตอนนี้คุณพ่อทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ
ขายขนมจีน
ขายขนมจีนแถวไหนพ่อ
อ่าอยู่เส้นคลองสองพระยาสุเรน
อ๋อขายดีไหมขายกี่ปีแล้วครับ
โอ้ยขายตั้งแต่คนนี้สี่ขวบ
เด็กๆอยู่
โอ้นานมาก
เออ
ขายตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยอ่ะอ๋อแล้วปัจจุบันนี้ขายโอเค
ขายอยู่ที่ที่ออกรถเพิ่มคือจะไปขยายสาขาเพิ่ม
อ๋อ
แต่ช่วงนี้ยังไม่โปรโมทร้านนะเพราะว่าคนมันเยอะมาก
อ๋อกับกับที่ร้านที่เราดูแลอยู่ปัจจุบัน
ร้านร้านเก่าเดี๋ยวบริการเขาไม่ดีเดี๋ยวเขาจะว่าเอา
เพราะฉะนั้นเราบริการให้ดีที่สุดแล้วก็ค่อยขยับขยายไปเรื่อยเนอะอ้าวแล้วพ่อมีผลกระทบอะไรกับช่วงวิกฤตโควิดเข้ามาไหมพ่อกับร้านขายขนมจีน
ครับ ครับครับ อ่ามันก็มีมีมั่งใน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 โต๊ะนั่งอะนะแต่โต๊ะนั่งเราไม่ได้เป็นโต๊ะนั่งเยอะอยู่แล้วโต๊ะนั่งเราก็เป็นจำกัดอยู่แล้วแต่ว่า
อืม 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 มีระยะห่าง
อะ
อืม
ก็ยังมียังมีพวกแอปแก๊ปอ่ะเขามารับที่ร้านไปส่งเออฮะ
อ๋อเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ก็คือง่ายๆว่าจะ Delivery นั่นแหละ
ยังได้
อ่า
จะส่งแล้วก็มาซื้อกัน
อยู่ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นร้านพ่อเข้าสู่ Grab ได้แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นเห็นไหม
ครับครับ
in trend มากๆ เพราะฉะนั้นสมัยนี้ก็ไปได้ไปรอดนะพ่อเนอะนะฮะอ่ะแล้วส่วนน้องโบ๊ทได้ข่าวว่าเป็นนอกจากเป็นหนุ่มหล่อแล้วเป็นทนายความแล้วใช่ไหม
เออ ครับครับครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วไม่มาสายทนายความ ไปทำอะไรน้องโบ๊ท
ตอนนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็รับจ้างเป็นครูฝึกสอนขี่รถครับ
อ๋อ
อยู่ที่สนามลูแคร์พาร์ค
อืม รถอะไร
รถมอเตอร์คอร์สครับ
อืม มอไซค์ใช่ไหม
ก็ ทั้งขี่ในสนามแล้วก็ใครที่อยากจะฝึกขี่เข้าป่าอะไรเงี้ย enduro
ได้หมดเลย
ครับ
อย่างพี่ต้นเนี่ยขาสั้นๆนี่ขึ้นมอไซค์ได้ไหม
ผู้ชายผู้หญิงก็ได้หมดครับ
อืม
อ้าวพี่ต้นไม่ใช่ชายและไม่ใช่หญิงก็ได้นะเอาได้
อ๋อได้ได้หมดได้หมดได้หมดเลยได้หมดเลย มาหมดเลย
อ๋อ แล้วก็สอนแล้วก็เขาเรียกนะทำเรื่องนี้มานานอย่างเกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์ครอสใช่ไหม
จริงๆ เป็นนักแข่งอยู่แล้วครับ แข่งตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็จนมาถึงระดับเป็นเกรด A เป็นโปรแล้วเราก็ต้องการแบบแชร์ประสบการณ์ของเราให้คนขี่อย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย
อ๋อ อื ม ขับมาตั้งแต่กี่ขวบ
ก็ตั้งแต่น่าตั้งแต่ห้าหกขวบมาเรื่อยๆครับ
อ๋อ เริ่มเดินเริ่มเดิน เริ่มเดินเขาพอเก่งแล้วขับเลย
เริ่มเริ่มแข่งอายุแปดขวบ
ประมาณนั้นนะขี่เล่นๆมาอะไรเงี้ย
อืม ทำไมพ่อสอนหรือว่าไงหรือเขาชอบเอง
พ่อพ่อเป็นคนชอบขี่
อ่าฮะ
ก็ไปสนามด้วยไงก็เหมือนมี
ก็ติดตามไปด้วยก็เห็นชอบก็เลยซื้อรถเล็กๆให้ขี่
อ่าฮะ อ๋อเป็นพ่อเป็นคนชอบดูรถแข่งอยู่แล้วแล้วก็กระเตงโบ๊ทไปตลอดเวลาโบ๊ทก็ซึมซับอะไรก็เลยชอบเลย
อืมฮะ ครับ ครับครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้หลักน้องโบ๊ทไปเลยใช่ไหมฮะ
ก็เป็นรายได้อีกหนึ่งทางครับก็มีก็มีหลายอย่างมีขายออนไลน์ด้วยรับจ้าง
อีกหนึ่งทาง
training ด้วยแล้วก็ทำ YouTube ด้วยก็
อ๋อ เพราะฉะนั้นดีเลยฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ต้นจะไปเรียนตัวต่อตัว
ได้เลย
ได้เหรอนั่นแหละช่องทางที่ดีที่สุดสำหรับผมนะเวลานี้นะฮะอ่ะโอเค แล้วก็มารับรถเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อะไรต่างๆสมมติน้องโบ๊ทนี่ก็คือถ้าสมมติใครติดต่อได้อะไรได้ยังไงแบบไหนก็เดี๋ยวพี่ต้นจะลงไว้ด้านล่างขออนุญาตลงเนาะเผื่อติดต่อน้องโบ๊ททางช่องทางต่างๆของน้องโบ๊ท
ได้ครับ ได้เดี๋ยวผมฝากไว้ก็ได้
อ่าเดี๋ยวฝากไว้นะครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามน้องโบ๊ทได้
อ่า ฝากไว้เป็น ช่องทางติดต่อครับ
จ้ะแล้วก็ร้านขนมจีนก็ไปติดต่อพี่พ่อได้นะพญาสุเรน
ครับ
ไม่ไกลไม่ไกลนะฮะอร่อยอร่อยแน่ๆ
อ่า
แต่ว่าผมยังไม่ได้ชิมนะ แต่ว่าได้ฟังจากหลายๆคนมาอร่อยแน่ๆเดี๋ยวผมจะไปชิมบ้าง
อืม
ครับ
นะครับอ่ะแล้วก็สุดท้ายแล้วคุณพ่อแล้วก็มารับรถกับเราในวันนี้ได้เห็นรถแล้ว สัมผัสรถคันใหม่แล้วเห็นรถหน้าตารถเป็นไงบ้างรถรุ่นนี้สำหรับรีโว
ชอบเป็นคนชอบโตโยต้าอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าใช้รถคันแรกมายี่ก็พร้อมกับอายุลูกชายเนี่ย
ยี่สิบเจ็ด
อืม
อ่าขับป้ายแดงมา
ยี่สิบแปดปี
Mighty X อ่า
อืม
แล้วก็ก็ก็มีไปใช้ยี่ห้ออื่นมั่งนะแต่ขายทิ้งไปหมดแล้ว
อืม
ก็เหลือโตโยต้าตอนเนี้ย
เพราะฉะนั้นเราก็ยังรักกับโตต้ายี่ห้ออื่นอาจจะเป็นแค่
อ่าครับครับ
สามคันแล้วอยู่บ้านโตโยต้า
ทางผ่าน ใช่ไหมคันอื่นเป็นทางผ่านแต่นี่คือทางหลักของเราคือโตต้า
เออ ครับผม
โตต้าคือเส้นทางหลักของคุณพ่อแล้วก็ได้เห็นรถคันนี้แล้วรีโวรุ่นนี้เป็นไงหน้าตาหล่อไหมพ่อ
ใช่ ชอบผมว่าไปก็ใส่แม็กสักสักสี่ล้อสวยเลย
เป็นไงก็พอแล้ว
ใช่ไหมเพราะพ่อเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยเนาะเกียร์ออโต้นะฮะเพราะฉะนั้นก็แต่งซิ่งกันนิดนึงก็สวยแล้วนะฮะ
อ่าครับครับ ใช่ใช่ใช่
อ่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วก็อยากให้พ่อกับน้องโบ๊ทเนาะแนะนำอะไรนิดนึงสำหรับลูกค้าแนะนำแนะนำโชว์รูมเรานิดนึงครับพ่อ
ครับ
ก็ฝากสำหรับคนที่อยู่หนองจอกมีนบุรีกรุงเทพฝั่งนี้นะ
ใช่
หรือมีอยู่ทั่วกรุงเทพไหม
มีนี่แหละหนองจอกมีนบุรีเรานี่แหละฮะ
เออนะฮะนะบริการดีมากสำหรับโตโยต้าภูมิพัฒนาผมว่าไม่ผิดหวังนะเข้ามาเพราะดูแลตั้งแต่โทรถามทุกเรื่องทุกราว
อือฮะ อื ม
ใช่ครับ
เอ่อเรื่องส่วนตัวยกเว้นเรื่องยืมตังค์ไม่ได้
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมจะให้เองฮะ
แต่ติดตามดีมากครับ ติดตามลูกค้าทุกอย่างถึงเวลาแล้วนะอย่างนั้นอย่างนี้มีมีมีบอก
เออ
เวลาแบบ
ตลอด
เวลาถึงเวลาเช็คเข้าสู่อะไรเงี้ยก็จะมี
ผมว่า อ่าเตือน
อืม
พนักงานติดต่อ
เตือนแล้วก็ราคาทุกอย่างก็ ก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่าโอเค
นะนะ
เออ
ของแถมเพียบดูแลเพียบบริการประทับใจ
อ่าของของของแถมดีของแถมดี
ครับผม ถ้าเกิดยิ่งลูกค้าหน้าตาดีก็ดูแลดีครับ
นั่นโดนใจเลยเนี่ยแหละเคสเนี่ยได้เยอะมาก
ครับครับ
เคสเนี่ยพิเศษที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ติดต่อผ่านลูกชายเนาะเรา
อ่า
add ไลน์กันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
add ไลน์กันเรียบร้อยแล้ว แล้วน้องโบ๊ทอยากฝากอะไรสำหรับโตโชว์รูมโตโยต้าภูมิพัฒนาสาขาหนองจอกบ้างครับ
สำหรับโตต้านะครับ ผมเอง ผมเองดูแลรถคันแรกที่เพิ่งออกไปเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ก็เดือนนี้จะครบ 2 ปีแล้ว ผมก็เอามาเช็คเข้าศูนย์อะไรตลอด ก็มีพนักงานดูแลดีตลอด พี่ต้นก็คอยดูแลเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเข้าศูนย์เรื่องประกันต่อประกันต่อปีอะไรดีมากครับ ก็เลยไว้วางใจมาออกคันนี้เป็นคันที่สองนะครับ แล้วก็หวังว่าจะมีคันต่อๆไปเดี๋ยวมาออกแน่นอนครับ
ครับ
อืม
ยังไงก็ยังไงก็อย่างที่บอกไปเนาะฝากสาขาหนองจอกนะฮะรักโตโยต้าน้อยๆ แต่ว่ารักเรานานๆ รักสาขาหนองจอกเยอะๆนะฮะเพราะฝากไว้ด้วยครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็ขออนุญาตฝากนะฮะติดตามของผมนะกับช่อง YouTube ของผมด้วย กับกับ Varit Nathong ครับ แล้วก็มีเพจใหม่ของผมด้วยนะครับ กับต่อต้นตัวเตี้ย
ฝากฝากช่องผมด้วยได้ไหม
อ่ะได้ได้เอาฝากเลยน้องโบ๊ทน้องโบ๊ทของน้องโบ๊ทเพจอะไร
เอ่อของผมช่อง YouTube นะครับ Seven One Online ใครที่ชอบแบบรถมอเตอร์คอร์สสายวิบากสายไม่ว่าจะเป็นขี่ในสนามขี่เข้าป่าอะไรก็เข้ามาชมสอบถามได้แล้วก็มีแฟนเพจเอาไว้ให้ดูด้วยแล้วก็ใครอยากมาเรียนขับขี่อะไรติดต่อได้ครับแฟนเพจ Seven One Online เหมือนกัน
อ่านะฮะเพราะฉะนั้นติดต่อน้องโบ๊ทติดต่อผม
ฝากเลยครับ
ติดต่อดูแลซึ่งกันและกันจะเป็นธุรกิจครอบครัว
ติดต่อพี่ต้นมาก็ได้แล้วก็ติดต่อผ่านผมก็ได้
ได้ได้เราจะเป็นธุรกิจครอบครัวสะใภ้ใหญ่ โอเคนะสุดท้ายก็เราก็ต้องขออนุญาตขอบคุณคุณพ่อแล้วก็น้องโบ๊ทมากๆที่ไว้ไว้วางใจโตโยต้าภูมิพัฒนาสาขาหนองจอกเรา
ครับ ครับผม
แล้วเราก็จะมีการบริการดีๆแบบนี้แหละดูแลเคียงข้างกันเหมือนครอบครัวกัน มีน้องๆคอยดูแลมีการบริการอย่างครบถ้วนเลยครับสำหรับโตโยต้าภูมิพัฒนาสาสำหรับโตโยต้าภูมิพัฒนาสาขาหนองจอกสำหรับวันนี้ผมต้น Varit Nathong ครับ คุณพ่อไพวันแล้วก็น้องโบ๊ทต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีคร
ครับผม สวัสดีครับ
ับ
ครับผม